บ่คนเด้อ
แล้วหนึ่งสองสาม
โอเค
เอ้า ห่วยเดี๋ยวจะเฝ้าซ้ำเดี๋ยวอะไรนะ
นมัสการครับผม
นมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพรมาตามสายฝนด้วย
ครับ
เสียงฝนอีกแล้วบัดนี้เอ้า
มาตามสาย
ก็ฝนทันทีเลย
เออ มาหอดมาย่ำใดพอจะฝนเนาะ
ครับ
หนาฝน ธรรมดาละหนาฝน
ถือว่าถือกันมาครับอาจารย์
ถือก็ถือก็อาจารย์ถืออยู่นี่แหละลอตเตอรี่แปดห้าห้าแปด
ถือแค่อาจารย์แล้วไอ้ชี้ว่าถือเนาะ
โอ้กะทิให้ห้าแปดอีกมันก็หลายตัวอยู่
งวดที่แล้วถือตัวไหนคะอาจารย์
ถือแปดห้าห้าแปดมาถือเลขล่าง
ตรงเลยมาค่ะ
กลับเหลียวคือถือตัวกลับ
เอา
เลขห้า
นะ
ห้าแปดนั้นงวดที่แล้วงวด
จ้ะงวดงวดว่าหันละแปดห้าน่ะห้าแปดข้างล่างเนาะ อาจารย์ไงวิ่ง วิ่งหาเนี่ยก็วิ่งหกก็ถือเบิดนี่ล่ะ
วิ่ง
ครับ
เลขวิ่งอาจารย์ก็เคยพลาดจังหวัดดอก
เด็กวิ่งต้องจับไปนะ
เออ ซื้ออะไรก็ได้มันก็ยังว่าให้ติดหาติดหกไว้งวดที่แล้ว ก็มาหกสี่มันบ่เออข้างล่างก็มาหาแปดเนี่ยวิ่งหาวิ่งหกก็ถือเบิดตัว
งวดนี้คือได้แหละ
ศูนย์ยางคักเลยงวดนี้
ศูนย์อย่างคัก
เออ
เอา
วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้
อะไรก็ได้ให้ติดศูนย์
จะจะหยิบจะจับจังไหนก็ได้
เออ
ขอให้ติดศูนย์ไว้แน่
พูดอะศูนย์เบิดเกินบ่แม่นหน่อยๆเนาะ
ศูนย์มี
บ่ว่าศูนย์เลย
สูตรมันเข้าจากตัวครับ
โอ้ยมันหลายสูตรอยู่บ่เคยพลาดหรอก
มันเข้าจากสูตรศูนย์
โอ้ยหลายอยู่ล่ะหลายสูตรอยู่
ห้าหกสูตรบ่ได้
เลขที่มีศูนย์
เด็กมีศูนย์ครับบ่มีศูนย์มาทุบหำบ่ใหญ่แกนโลด
แน่
เออ ได้ฟ้องๆกัน
มาบ่มีศูนย์เลย
มีศูนย์แท้ๆ
เลขอาจารย์พวกมีศูนย์เนาะ
เฮ็ดได้จักศูนย์ครับอาจารย์ก็ได้ได้ศูนย์
โอ้หลายพูด จังไดก็มาศูนย์เด้อฟังเด้อ เอฟ ซี เด้อจังไดซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้ ให้วิ่งตัวเดียวเลยศูนย์นี่สิมาล่างมาบนก็ได้ บ่เคยพลาดเลขวิ่งเด้อ
ครับ
อ้าวเขียนไป
ติดศูนย์ไว้
หลักสิบหลักร้อยหลัก
มาได้ถึง หลักหน่วยหลักสิบนั่นละศูนย์นี่หลักร้อยมาได้ถึงสามหลักละ ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวล่างบน
ตัวเดียวตัวเดียวล่าง
แมน
บนล่าง
บนล่างเด้อศูนย์บนล่าง
วิ่งศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
เออ
อ้าววิ่ง
วิ่งศูนย์บนล่าง
อืม
ให้เหงื่อออกเลย
หรืออะไรก็ได้
ซื้อซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้ผู้ใดซื้อเลขบ่ติดศูนย์แล้วก็เดี๋ยวเงินกับเสาไฟฟ้า <laughs> มั่นใจมั่นใจคือเก่าล่ะเลขวิ่งบ่เคยพลาดดอก
เจ๊ตังคนเราเลขคนคนนี้มีศูนย์ไปหามาหลายสิบอาจารย์แล้วนะว่า
เลขอาจารย์กวางนี่แหละมีศูนย์
อาจารย์ใดบ่มีก็สร้างล่ะติ
หลายอาจารย์บ่มีแต่ของอาจารย์นี่มีบ่ค่ะ
จ้า
อาจารย์มั่นใจคักเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจอย่างแห้งเด้
ค่ะ
เต็มลั่นกระแทกเหรอครับ
แม่นเต็มลำกระเทียดเด้อยู่ใกล้กระเทียดอยู่ใกล้มุนนี่เอาจับคู่เด้อ
สักครู่ครับอาจารย์
ให้สิให้สามคู่
สองตัว
สองตัวแค่นั้นล่ะให้สามคู่
สามตัวมีอยู่ครับ
สามตัวเอาไว้เทียหลังก่อนพิจารณาอันสองตัว
เอาสองตัวไปก่อนนะครับเนาะ
แขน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 นี่นะซื้อล่างซื้อบนได้เลย
เอาสองตัวไปก่อนนะคะ
สามชุด
บ่พลาด
เอฟ ซี
สามสูตรสามสามคู่ไปกลับคู่แรกหาศูนย์
ไปกลับเปล่าครับ
เขาบ่ต้องกลับเลย
คู่แรกห้าศูนย์
มันสิหลายโพดบ่ต้องกลับ
ห้าศูนย์
ให้เอฟ ซี เพิ่นกลับเอง
ห้าศูนย์นี่บ่เคยทิ้งจักเทื่อ
บ่ถิ่มแล้วเลขอาจารย์กวางบ่ถิ่ม
หาศูนย์
นะ
หาศูนย์หาศูนย์
ห้าศูนย์นี่ให้ทุกงวด
หาศูนย์ได้ทุกงวด
เออหกศูนย์
น่ะ
นั่น
ศูนย์มาแท้ๆ
อืม
ไผบ่มีของอาจารย์มีเพิ่นว่านะคะ เอ ซี
หกศูนย์แล้วก็
เจ็ดเจ็ดศูนย์
จงหมองจงหมองไว้เขียนสามตัวในเด้อ
เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เขาตา
เลขดับงวดนี่แหละอาจารย์
เขาตาเจ็ดศูนย์นี่แล้วนี่
เออ
มีเลขดับบ่ครับอาจารย์
เขาตาเนี่ย
นี่บ่
เลขนี่มันสิเป็นเลขข้างล่างเด้นี่อันเลขนี่
ครับ อ๋อชุดนี้ชุดล่างเลยบอกครับ
อ๋อ
เออข้างบนนี่มันสิดับศูนย์สี่บวกหกอ่ะได้ศูนย์ดับศูนย์
บน
ข้างล่างนี่ห้าบวกแปดดับสาม
ข้างล่างดับสามข้าง
ล้างดับสาม
อืมล่างดับสามอย่าไปซื้อเลขที่สามงวดนี่
บนดับศูนย์
อันนี้ล่างอย่างเดียวครับอาจารย์
เออล่างอย่างเดียวเด้นั่น
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เออเออ
ครับ
เดี๋ยวข้างบนสิให้สามตัวบนเด้อ
เอาเตรียมพร้อมสามตัวบนพี่น้อง
เออ
เตรียมพร้อมสามตัวบน
ไม่เอาละ
อาจารย์กว้าง
พร้อม
สามตัวบนเนาะพร้อมบ่
สามตัวบน
ครับผม
ครับ
เก้าสองห้า
เก้าสองห้ามีจักชุดครับ
เลขสุดครับอาจารย์
หางเดียวให้นี่ให้สามจ้ะ
หางเดียว อ่
อืม
ให้สามเดียวเก้าสอง
า
หางเดียวเก้า
ห้า
เก้าสอง
สองห้า
เออบ่ได้เอาเลขผู้ใดเด้อเอา
ห้า
เก้าสองห้า
เลขตามสูตรพระอาจารย์เด้อนี่
ไปตัดเอาไปตัดเอา
ตัดเอาแค่นั้นน่ะเก้าสองห้า
วิ่งศูนย์นะคะ เอฟ ซี
หางเดียวโคโล
ว่ากันตามสูตร
สามตัวเก้าสองห้าห้าศูนย์หกศูนย์หกเจ็ดศูนย์
ว่ากันไปตามสูตร ว่า อาจารย์กว้างบอกว่า
หึ
บนดับศูนย์ล่างดับสาม
อาจารย์ครับเอากระคู่
ครับ
เออ
มาตั้งไว้ข้างหน้านะครับนั่นนะครับกระคู่มาเนาะ
อาจารย์ครับแนวทางรางสองตัวอาจารย์มักจะได้ที่สุดครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
นั่น
นั่น
เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์
ตัวกันห้ามตัดทิ้ง
คุณเด้อาจารย์เขียนไว้เหมือนเดิมเลขอาจารย์นี่นี่ที่จะที่ลงให้เจ็ดศูนย์ตัวเน้นเลย
ครับ
เต็มลำสะเทียด
ว้ายจังใดกับเขา
วัตถุแข้งห่วงกับเสาไฟฟ้า
แม่น
ผู้นอนในลง
ถูกต้อง แม่นบอกบ่าวที่เจียน
ครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แม่นผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดีวิ่งไปเลยศูนย์เนี่ยการันตีว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้นอนในโรงนี่บ่ถือแท้ละ
เออ
ตั้งเลยอาจารย์เขาตั้งให้นะครับ
เอา
เอาทางผีก่อน
เอาคักๆเด้อบัดนี้
โอเค
เอาสิหมุนให้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนี้ก่อนอาจารย์
สิหมุนให้มันถือ
ครับ
ให้เบ้าแก่นเอาก่อน
ให้บ่าวที่เจียนเอาแขนแขนไปมุกหวกเลย
ถ้าบ่มีถ้าบ่มีศูนย์มาบีบไข่หำแล้วอ่ะ
บีบไข่หำเบาอีสานที่เจียนเลยเด้อฟังเด้อถ้าบ่มีศูนย์น่ะ
บ่มีศูนย์
พระอาจารย์คือศูนย์คักศูนย์เนี่ย
ศูนย์ก็ยังว่าศูนย์อย่างคักเลย
บอก
มันสิเป็นเลขล่างเด้อ
จะเป็นเลขล่าง
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เป็นล่าง
เน้นที่สุดคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
บนนี่หางเดียวเก้าสองห้า
อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
อัดเจ็ดศูนย์
ผู้ใดมีเมีย
เดี๋ยว
ขอเงินเมียบ่ได้ก็ไปขอเงินเมียหน่อยซื้อ
เอา
มาเอาอีกแล้วมุก
พอแล้วพี่น้อง
อืม
ฮอให้ทางคุณปุ่นปุ่นปุ่นเบิ้งเดี๋ยวสิว่าแอดมินไทยบ่เป็นเพราะว่ามาหลายช่องต้องต้องหมุน
ผู้ใดมีผัวหลายคนกับผัวใหญ่บ่ให้ก็ไปขอผัวน้อย
เอา
มา
งวดนี้
ผู้บ่มีผัวนี่แล้วอาจารย์เลยยากน้ำอยู่นี่
ตุลาคมนะ
ผู้กำพร้าผัวติ
ครับ
แปดนะครับล่าง
หมู่กำพร้าผัวก็มีติ
ห้าศูนย์หกศูนย์
เน้นสุดๆเลยพี่นิวสุรินทร์บอก เอฟ ซี เน้นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
เน้นเจ็ดศูนย์
เออ
เจ็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ผู้ใดมีเงินหน่อยนะ
เน้นตัวได้ก็ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
เน้นไปนะคะที่
อัดไปเลย
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
คันเลขว่ามีเจ็ดมีศูนย์อยู่
ครับ
เดี๋ยวสิได้ไล่สดมาหมดละอีหลีออกแค่งวดนี้จังไดก็ถือ
สามตัวก็จะเป็นเก้าสองห้านะครับ
ได้ ได้ไล่สดมาเท่ละ
นะครับครับ
เข้าแท้เลขงวดนี้งวดสุดท้ายของ
พรรษา
พรรษาแล้ว
สิออกพรรษาแล้ว
อยู่ออกพรรษาแล้วตัดเอาเด้อแต่ว่าเลขหาเก้าก็เปลี่ยนเก้าว่าท่านออกได้ในพรรษานี่นี่แหละงวดสุดท้ายนี่มันจะออกตัว
อย่า สับสนด้วยพระอาจารย์ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
เออ
สำหรับแนวทางสองตัวล่างนะครับ เน้นๆที่เจ็ดศูนย์นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ
บ่อืมบ่ต้องไปซื้อข้างบนเลยล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อืมครับ
อ่ะสำหรับ